จับกูกันได้เลยอยู่กูกันสองก้อนสองก้อนฮะเนาะ มาละ เน่เน่มาอยู่ด้านใต้เน่มาอยู่ด้านใต้เน่ อยู่กูกันสองก้อนสองก้อนด้านใต้เน่อยู่กูกันเลย คนซ้ายก็เลยคนยิงก็เลย เอาห่างห่างกันอินห่างกันอินครับเขาเด็กอยู่ด้านเหนือตัว ลงมาใต้ในไปก่อน
ไหม นั่นไม่ทำอะไรผิดน่ะเห็นไหม น่ะเห็นไหมมีบอกว่าห้ามเรียนก็เถียง
กูกันเลยกูกันเลย
แต่อันนี้แหละ
เออนี่ก็มีกูเนี่ยกูเนี่ย อันนี้กูผาเนี่ยน้องหอมเนี่ย เออกันนี้กู กูอันนี้กูอันนี้ กูจ้างกันกูก็เลยให้พี่กวนกูเผานั่นใส่ผล มา มาได้เหรอกูไอ้ก้อนละพิษพิษนี่ก็ได้ กำมูไอ้วัวเนี่ยมันสุดสักหน่อยกันครับต่อไปกัน มาจอยต่อไอ้วัวเนี่ย โอเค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 สวยสวย กูกูนะกูกันกูกัน อยู่กูกันสองก้อนสองก้อนเขาหรอครับเดี๋ยวปั่นด้วยครับเดี๋ยวปั่นด้วย เดี๋ยวเนี่ยก็เนี่ยกูเนี่ยเนี่ยซื้อเลี้ยงเนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเออกูกันสองก้อน ตอนนี้ตังวัวนะ ตอนนี้ น้องเหลาน้องเหลาอันนี้น้องเหลา โอเคในกูในกูให้พี่กวนกูพี่กวนเลยให้พี่กวน เออกันเลย อันนี้อันนี้มีกูโอเคโอเคเออกันนี้มีกูเนาะ อันนี้ก็มีกูเนาะ แต่อันนี้ก็มีกูเนี่ย เออไว้เขาก็เรียกว่าทีมมีกูเนี่ย เออนี่ก็มีกูเอ้ยนี่นี่เพิ่นนี่ เฮ้ย มีกูกันนี่ อ๋อผิดผิดอย่าผิดนะ น่ะ เออมีกูของมัน สวยสวยสวยอันนี้ก็กูฮะ เอออันนี้ อันนี้ใส่เรือนเนี่ย ไปเขาวงขึ้นทำเนี่ยมาเขาวง สลิงมีอะไรเนี่ย อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่ มาขี่สลิงก่อนขี่สลิงก่อน เอาปั๊มตายพวกนี่ เลยไปเลย มันมาเว้ยเนี่ยก็เอาก่อนเนี่ย ไปเลยไปเลยครับไปเลย เฮ้ยปล่อยในมาทุกเรื่องเนี่ย เฮ้ยก็ในขาก่อนแล้วกันมานี่มา เกี่ยวกับเก๋นี่ แต่นำบุญเขาของนำบุญให้เขาว่าตั้งตั้งนำตั้งเตาบุญฮะ มาตะ ตั้งแต่ตั้งแต่ให้ตั้งแต่สุดๆ นี่พี่เกม พี่เกม ในเฮ็ดพี่เกมเฮ็ดมีดีคาในพี่เกม อ๋อเกมเหรอ โอเคโอเค เออกวางนั่นกันเนาะไง อย่ายื้อนะผมมาเขาว่ากวางไปบุญ โอ้กันนี่ก็สวยนะโอ้มันเป็นเยอะแยะ น่าไปก่อน ได้ดอก ในกูเนี่ยก่อนในกูเนี่ย อืม กูเนี่ยกูเนี่ย ต้องไอ้วอกันนะ ตั้งแต่บนเขาว่าหาดีนะเหมือนกันนะ มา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 เลยมาเลย ที่ก่อนนะถ่ายวิดีโอไว้ครับเหมือนกัน ตั้งแต่วันนาทีมีตัดน้ำนั่น ตั้งแต่เขื่อนในตั้งแต่เขื่อนในดิเต้ก่อนครับวันนี้ ตอนนั้นมีไปยี่นี่ นี่ยัง ลงมาตั้งแต่เนี่ยลงมาตั้งแต่ชุดๆนี่ฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เนี่ยอยู่ใกล้น้ำไม่เจียนกันนะ เนี่ยเจียนกันเนี่ยเจียนกันเนี่ย เจียนกันจุดเจียนกันครับจุดเจียนกัน เจียนกันเจียนกัน เออใส่คนตาย มามาค่ะอยู่ในไทยปุ๊บ อืมถ้าตั้งว่าอืม สวยสวยสวย เออ ยิงตายอย่างคนสาวก็แล้วเนี่ยไม่ไร ก็แล้วเนี่ยคนสาวเนี่ย เออพี่เกมก็ตายอ่ะ โอเคได้คลิปเฉยๆอ่ะ สวยกันสวยอยู่ มาขัดเดี๋ยวยื้อกันก็ก็ <laughs> นี่ตอนนี้สักครู่มันเป็นนี่นายคนสานี่ก็เลยเนี่ย นี่นะเนี่ย <laughs> โอเค <laughs> ดี
ดึงดึงดึง
เออ
ดึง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 
เออ อืม เออในคนสาอยู่แล้วในคนสาในก็เลยเนี่ย
ใช่